เรือรั่วครับตอนนี้แบบน้ำไหลเขาเยอะมากดูดิครับผม โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โหนี่ปรากฏแม่นบ่มีเนี่ยนี่นะครับปรากฏนะครับนี่โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะ มาเบิ้งครับอีตัวนึง ตัวถือดีเลยครับพี่น้องตัวนึงน่ะหนัก โอ้โห มืออาชีพเลยครับผม
เดินสี่เดินห้าไฟลามป่าฝนฟ้าโหยลง ผักหวานทมปงนอไม้บงหิมโหยแต่แน่ นอข้านอเล่าดอกกระเจวปีลีสีแดง กกไม้ได้แห้งป้องยอดซอดเบอร์เต็มภู ทงเป่งภายหลังพรกะยังย่างลัดทงนา ฟังเสียงนกท่าห้องเลาะป่ากะตา
สวัสดีครับผมคนพเนจรนะครับผม คลิปนี้นะครับที่พาทุกคนไป เซอร์เบตนะครับผม อยู่พูดครับดอน เห็นปะ ชิดเบ็ดนะครับ ไป อันนี้เป็นเราจะนั่ง เรือนะครับนั่งเรือข้ามไปพูดนะครับ โอ้อากาศดีเลยนะพี่เนาะ
ตัวบ่เผลอ
ไป
ลุยน้ำ เร็ว
ตรงนี้
พระเจ้าเป็นอะไรต่อ พระเจ้า
ไป
เป็นอะไรวะ
โอ้โหนี่
มือก็ได้เป็นตากล้อง
ยังไปนั่งล่างเนี่ยนำไรเขาเลย
เฮ้ยมีแนวซ่าอยู่
ไปนั่งล่างไว้ตัวนะ
มีแนวซ่าอยู่ มีแนวซ่าอยู่
มาจากย่างไปเบิ่ง ตัวเปิดเครื่องนะทางค้างนะ
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางพูดครับก็ ดอนนั่นแหละครับ ไป น้ำไหลโจกโจกอยู่เว้ย ตอนนี้แบบเรือรั่วนะครับผมเนี่ยดู แบบน้ำไหลแบบเยอะมากนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะกันนะครับ เนี่ย เรือรั่วครับตอนนี้แบบน้ำไหลเขาเยอะมากดูดิครับผมโอ้โห วันนี้อากาศดีนะครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำเวิร์นครับเนี่ยน้ำเวิร์น ใกล้เกาะแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่ตอนนี้ก็แบบน้ำก็รั่วแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้ตอนนี้แบบ ไม่ได้ลงโค้งแต่โดนครับผมก็ได้กำลังมาลงเมื่อนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาบอลนี้แล้วครับผม
จอดแบบนู้น
สักบัวเฮาอีลี่เลย
มันก็ไม่เอาโน่
สระน้ำครับตอนนี้น้ำเฮาเหอครับ นี่นะครับผมตอนนี้ เฮายึดเสือบอลนี่นะครับเบ็ดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ข้อทำการมัดเหอแล้วก็นะครับผมเตรียมยินไล่ไปทางอื่นฮะนะ
ตีป้อมอยู่นะ เด็ก โอ้หมัดใช้งานน้อยเถอะ
มันบนไลโดมิน สำเนียงก็อยู่เลยนะ
เน็ตตัวแบตแล้วมิน
นี่นะครับผมคันเซอร์นะครับคันเซอร์เบ็ดแบบน้ำ ไม้แบบนี้นะครับผมปลามันถือพวกเป็นปลากดนะครับผม นี่นะครับผมพวกปลาแบบปลากินเนื้อนะครับ พวกนี้นะครับเวลามันเห็นเหยื่อมันจะโดดสวบเลยนะครับ ไปแล้วครับผมติดตามเบิ้งครับบัดนี้กี่ได้จักโตแล้วครับผม และ ค่ำพอแล้วครับถ้าเบิ้งผลงานครับกี่ได้จักโตนะครับตอนนี้ เอาพี่น้องได้แล้วพี่น้องเอา ปลาใหญ่อยู่นี่นี่เบิ้งจากดึงอะผู้ เอา อุ้ย โอ้
เอาแบบสิ้นหวัง
ปลาเพิ่มอีก
ปลาเก่า
ปลายางเหรอ
ปลายาง
โอ้โหเสือตัวใหญ่จังเลยใหญ่กว่าเก่าอยู่บ่ซ้ำเก่า ติดตามเมืองครับจะได้จะกิโลครับคุณนี่ เยี่ยม
ปลายาง
นี่นะครับผมตอนนี้ได้แล้วนะครับตัวหนึ่งครับผมเป็นปลายางนะครับ เนี่ยนะครับปลายางน้อยนะครับ
ดึงออกมาเลย
ครับเนี่ยครับได้แล้วครับอีกตัวหนึ่งครับโอ้สามตัวแล้วครับต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ย ปลาตัวเก้าไว้แล้วครับ
ปรากฏ
แม่มันตกน้ำเนี่ยมันทื่ออีพระเจ้า
โอ้ยเอาเลยก็เสือปะ เบ็ดตายเบ็ด
ปลายางครับพี่น้อง
ปรากฏด้วยเมื่อกี้นะ
ปลายางปรากฏนะครับพี่น้อง ตระกูลคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะคล้ายกันนะครับผมปรากฏปลายางนะครับ ปลาขยงนะแม่นะครับ ไม่รู้เขาเบะพูดยาวๆนะ
กล้องเบ็ด ไม่เต้า มันเนื้อตัวยี่ได้เต้า โอ้เบ็ดปลาอย่างซ้ำมากเลยมาเบ็ดปลาสลาม กระดาษ นี่เป็นหาซื้อมาอีก
มาเบิ้งครับอีตัวหนึ่ง โตทื่อดีเลยครับพี่น้องต่อเนื่องหนัก โอ้โห มืออาชีพเลยครับผม เนี่ย ปลายางนะครับ แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวย้ายบอนมืออีกครับบอนนี้บอนนี้มันบ่ถือนะครับ นี่ลงไปลุ่มอี บอนนี้น้ำไหลแหงงูเก้าไป
น้ำไหลแหงเด้อ เบิ่งน้ำหมดไปรอเข้าไปจนเห็นหู นี่แหละเต้าซ่อมนี่ เพิ่มนี่ มันได้อยู่
ทำไมเขาต่อ
เพิ่นต่อหนกว่ะ
แต่พูด ปะนอก
เต้า
<laughs> ลายจือ
นี่แหละ นี่แหละนี่
งูเหรอ
นี่แหละ
อันนี้เป็นขี้กระเดินนะครับ
ไล่ฟันเอาไปเลย ประมาณนี้
โอ้โหตอนนี้ทรายดูดครับท่านผู้ชม
ปลาเปอ
โอ้โห เมื่อกี้นี่ทรายมาดูดผมดูดิ โอ้โห
ไม่ได้
โอ้โห ชม ตอนนี้เราถึงเกาะแล้วโอ้โหเราเป็นอิสระแล้ว ดูดิครับเท้าผมเหยียบลงไปนี่แบบ ทรายมันดูดลงไปเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งเขาต่อนกครับพี่น้อง อยู่เสื้อนกอะจักโตแล้ว โอ้นี่นะครับมาเบิ่งวิธีเขาต่อนกครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ต่อนกนะครับเขาเอานกนะครับผมซื้อกรงไว้นะครับแล้วก็เอาไปห้อยไว้ตรงถึงนะครับ โอ้ยเบิ่งนกก่อน นี่นะครับ นกเขายินนกเข้าป่ะ เห็นป่ะ นี่ครับนกเข้านะครับเนี่ย นี่ครับต่อนำตะทางคลองนะครับ โอ้ ไปครับเดี๋ยวเขา ย่างต่อ อากาศดีครับ โอ้โห ตอนนี้แบบทรายดูดนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ผมขึ้นไม่ได้ คือแบบทรายมันดูดผมลงไปลึกมากนะครับ อันตรายมากนะครับเนี่ย ตอนนี้แบบสายดูดนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเรือเบ็ดอยู่ประมาณ4ลางนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการซื้อ ขี้กระเดินนะครับเพิ่มหมดทุกรางนะครับเพราะว่าเวลาซื้อมันจัง สบายนะครับพอจัง ย่างไปห้องก็เซฟเซฟเซฟซื้อโลดนะครับผม นี่ครับวิธีการเกาะผมก็ยึดเกาะจ้างห้างนะครับผมเกี้ยวมาโคตรโฮนะครับ เพราะว่าเฮอโฮมันดินนะครับเนี่ย พอโฮมันดินปุ๊บป่ามันเห็นไก่ๆเพื่อเลือดดินป่ามันก็ แล่นสวบเลยนะครับ ถ้าเราไปเกาะโฮมันก่อนนะครับขี้กระเดินมันก็ยี่ตายเร็วนะครับผม ปลาที่กินขี้กระเดินกันส่วนมากก็จะเป็นพวกปลา กดนะครับผมปลายางพวกนี้นะครับปลาก้อนะครับ ตอนนี้ครับผมล้างหนึ่ง เบิ่งตีนผม มัน ผมคิดว่าปลามันอาจจะอยู่ในพวกกองขยะนะครับเพราะว่าปลามันเข้ามากินพวก เพื่อเน่านะครับอยู่ในขยะนะครับ ไปต่อ แล้วก็เบิ้งครับเนี่ยตอนนี้ดินมันแตะนะครับเนี่ย ได้โมมิน ยี่มาซื้อ เดี๋ยวเราเลาะขึ้นถึงดีกว่า โอ้ลมเย็นดีครับพี่น้อง คือบ่เนาะ โอ้ทางพูนครับพี่น้องก็เป็นฝั่งลาวนะครับเนี่ย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้ บ่มีเวลาครับ บ่ได้ปลาครับพาพี่น้องมาชม ทิวทัศน์นะครับผมในฝั่งโขงนะครับ วิถีชีวิตคนผู้ไทยนะครับเขาใช้ชีวิตในเรือที่นี่นะครับ โอ้อันนี้เป็นจั่นเด้อครับนี่เด้อจั่นเด้อเนี่ย เห็นบ่ สงสัยเขาทิ้มแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเสือก่อน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งจั่นนะครับ ปุดโอเค ใส่แบบนี้ครับเนี่ย ปลานะครับผมมันยี่หมักอยู่แบบหกๆนะครับพี่น้อง มันสิบ่มักอยู่บ่อนเป็นแปนเด้ นี่นะครับผม จันนะครับเนี่ย เห็นบ่ เวลาปลามันเฮาไปนะครับผมมันก็จะไปเฮาไปตำอันนี้อยู่นี่นะครับเนี่ยต้องใช้มันพังแล้วนะครับเนี่ย มันยี่เฮาไปตำนะครับเนี่ย ตำมันยิ่งมีตะคอยทางไหนอย่างหนึ่งนะครับพอปลามันตำปุ๊บมันก็ยี่รุดนะครับเนี่ย เห็นบ่ ประตูมันก็ยี่ปิดลงนะครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็คือภูมิปัญญานะครับผมคนริมแม่น้ำโขงครับ นี่จันอันนั้นรอบนะครับนะเห็นบ่กลมๆอันนั้นก็จัน อันนี้น้ำแห้งป่านะครับผมเจ้าของเขาบ่มาเบิ่งทั้งในทิมนะมานะครับ เห็นบ่ น้ำกำลังลงครับพี่น้อง อู้นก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  โอ้โหมึงท่านผู้ชม นี่ผมพาท่านผู้ชมลอดเข้าไปเบิ่งนะครับ ว้าว ตอนนี้ผมอยู่ทางไหนนะครับดูดิ อันนี้ผมมันเคยเอาต้นไปเลยก็โมโหครับผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวครับมานั่งฮอนไหมอู้บ่ได้ให้น้ำหมาครับพี่น้อง โอ้โคตร งามเลยว่ะ ไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแข่งเหอนะครับผม ช่วงไกลออกพรรษาแล้วนะครับ โอ้แหนมไปสุดหูแสงตา เดี๋ยวเขานั่งเล่นนี้ก่อนนะครับผม เนี่ย ก็จังไปทางอื่นต่อนะครับ นั่งเสาเมื่อยซะก่อนเมื่อยนะพี่น้องแต่ว่าอากาศตอนนี้นะครับผมแบบว่าลมเย็นดีมากเลยนะครับ โอ้ลมแบบโคตรเย็นนะครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวเรามาเบิ่งกองขยะกันนะครับ เนี่ยกองขยะครับ ขยะแม่น้ำโขงครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าจักมาแต่ทางเหนือแน่มาแต่จีนมาแต่ลาวเนี่ยนะครับแต่ไทยเนี่ยไล่ลงมาแต่เถิงครับมากองกันอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้ เนี่ยมีฮอดบังแก๊สก็มีครับเนี่ยบังแก๊สเก่า โอ้มีล้อรถนำ นะ กองขยะ ช่วงน้ำพื้นก็เป็นเรื่องปกติของแม่น้ำโขงครับก็แบบนี้แหละครับจักเศษเพิ่นเลยขยะเพิ่นเลยแหน่มานำนะครับ โอ้มีฮอดมาน้ำเต้าครับน่ะเห็นบ่ น้ำเต้าอ่ะ โอ้มีเกิบ โอ้ อันนี้มันเป็นเกาะนะครับเนี่ยเป็นเกาะกลางดอนนะ อันนี้มันเป็นเกาะนะครับมันบ่แม่นฝั่งลาวนะครับเนี่ยมันเป็นเกาะกลางน้ำครับตัวนี้นะ ที่เราเห็นเนี่ย เราขี่ลงไปลุ่มนะครับแล้วก็ คันขี่ลงไปลุ่มนะครับมันสิเห็น เฮ้ย โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหนี่ปลากดแม่นบ่มีเนี่ยนี่นะครับปลากดนะครับนี่โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะ นี่นะครับ
ปล่อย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 ลงนี่บ่ปลดอันนั้น
เปิดได้นะ
เปิดหน้าหลอก ปลดนะปลดเดี๋ยว
นี่ครับปลาอันนี้ครับเอาไปป่นแซ่บๆครับเนี่ย
ปลด เปิดหน้าหลอกแล้วก็ปลด ปล่อยลง ปล่อยลง
นี่ครับพี่น้องก็ยี่ถือกระทือได้พี่น้อง
พอ
คันตั้งเจอห้าเนี่ยมันบ่ได้นะครับแต่คันมาคิดเล่นๆเนี่ยถือนะครับ เนี่ย ปรากฏนะครับก็ใหญ่เติบอยู่ครับสีเหลืองงามขนาดเลยนะครับ ชี้กระเดินมันบ่เที่ยว
เยอะมาก
เยอะมากนะครับ ถือแล้วบ่น้อเบ็ดน้อเบ็ดขันน้อ นี่ครับพี่น้องมาเที่ยวได้ครับมามุงเที่ยวครับ มามุงเคียวนะครับผม อากาศดีมากเลยช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับไกลเกี่ยวเขาแล้ว เพื่อหักไม่ไปเพื่อ
ปุดปะ
นี่ คุณเฮาเลิกเปล่า มันกินเข้าไปในครับ ตุ่มตะตุ่มตะตุ่มตะ
ปะย้อนปะย้อน
นี่ครับปลาหยอนครับโอ้ถือดีรีว่ะแถวนี้
ไปไปย้อนไป
ไปไป แต่มันก็โตบ่ใหญ่ครับ
หาโตได้เต้าอยู่ในเหือนะ เอากระปุกตัวนั้นลงมาดู บ่กระปุกอันเทป
โอ้ ก็ว่าอยู่มันเริ่มบินอยู่มันเลย
แม่งอยู่บักเดิน
ไอ้แล้วมันมาตอดโอ้
แม่ไปเอากระปุก
คนแนมไปฟังไปเลย
<laughs> ครับพี่น้อง นี่หางแตนครับเนี่ย เห็นไหม ว่าอายุแมงมันแล้วบินบินยุ่นวุ่นอยู่เว้ย
ตอนคุ้มตาไม่ไปเท่านู้นคนเดินเข้า โย่ด้วย
ยืนอยู่แต่โดดเลยกำลังเห็น
ดิวก็ใกล้ไว้
ดีแล้วเพิ่นว่าตอนนะ เห็นอยู่ในเงาว่านี่ว่าแตนหกแล่นแล้วเนาะ แม่งบินบักไล่ตู่
เกือบแต่ตอดครับพี่โดนพี่น้อง นึงครับเนี่ยตัวง่ายๆเลย เรียกว่าปลาห้างแดงนะครับเนี่ย หรือว่าเอียงเขาเรียกว่าปลานะปลาไผ่ปลารถไผ่ นะครับห้างมันยี่แดงๆนะครับพี่น้อง ครับผมเพื่อเริ่มมากะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ทางช่องคนพเนจรนะครับ ปลาเมื่อนี้ก็ได้อยู่ประมาณ10 ตัวนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นปลากดใหญ่นะครับพี่น้อง ลาดนะครับพี่น้องเนี่ย ทำนี้แล้วครับ ครับ
ตัวนี้มันพ่อนี่เอ้า
กดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับผม
โตไปนี่
บ๊ายบาย
มันก็เชื่อบ่ได้